สวัสดีครับ สวัสดีครับผมมาพบมาพ้อกับกอล์ฟพากินพาม่วนเช่นเคยนะครับผมมื้อนี้ก็ได้แนวจวดอีกคือเก่านะครับนะไปได้ปลาจีนจากตลาดเด้อปลาจีนแต่อยู่ตลาดไทยเด้อ <laughs> บาทแรกอะเค็ดกูดเก็ดดอกกับไฟขี้ไปดิบ่มีดอกขี้มีแต่ไข่ <laughs> เต็มท้องไอ้ยะเลยเด้ออุ้ยไข่บักใหญ่คักกันใหญ่รวมตูนพุ่นละนะฮะก่อนตอนต่อไปเฮาก็มาเอาเนื้อออกจากกระดูกนะครับนะเลาะเนื้อออกให้เบิดเด้อให้สะอาดสะอาดให้เหลือแต่กระดูกจังซี่ละนี่ก็อ้างเนื้อกันก่อนบัดนี้เฮ้ยอ้างเสร็จก็เอามาสับปลานะครับซอยแล้วก็เอามาสับสับลงไปย่องมันลงไปลาบมันลงไปนี่แหละที่เขาเอิ้นว่าลาบเดี๋ยวเบิ่งเบิ่งเบิ่งอีน้อยๆมาไอ้ใจแตงโมกินโซ่พ่อแม่พี่น้องเด้อครับนี่ <laughs> เม็ดบ่เอาเด้อเม็ดบ่เอาเอาแต่แตงโมเจาะมันต้องไปตรงกลางบ่เฮ็ดหยังดอกนั่นน่ะนางไปนางมาเอ้ยเสร็จแล้วบัดนี้แยกเนื้อออกจากกระดูกฟักกระดูกเรียบร้อยนะครับขั้นตอนต่อไปนะครับนะเฮาก็จะเอาไปเนื้อปลานะครับที่เฮาฟักมุนๆตะกี้นั่นแหละนะครับเอามาทำการ ย่อง ย่อง <laughs> ให้น้ำข้าวมันออกเลยเด้อครับยองมุนในปุ๋ยอันนี้ไอ้ก้อนที่ยองก็ล้างมือแล้วเด้ออย่าท่วงเด้อผู้ใดท่วงก็ได้ <laughs> ล้างมือเรียบร้อยแล้วนะครับผมนะฮะคั่นบักนาวดีๆนะครับเด้อคั่นออกจน ว่าน้ำมันบ่หยดพุ่นแล้วนะคั่นแล้วก็รอน้ำมันจนเบิดพุ่นแล้วนะครับผมนะขั้นตอนต่อไปเมื่อเฮาได้อ่า เอ่อยองปลาเสร็จเรียบร้อยเนาะเฮาก็เอามาโซ่ดิ <laughs> เป็นไดยกโป้คือเก่า <laughs> โซ่ดิอันนี้ก็เป็นกระดูกนะครับนะนะอีน้อยกับมาสวัสดีอีกรอบแล้วเดี๋ยววันนึงไปกินขนมมา <laughs> ข่าตะไคร้ใบมะกรูดเครื่องต้มทั่วไปครับผมหอมแดง กระเทียมนะครับใส่ลงไปขั่วจะข้าวนึงผมไอ้ก้อนผมสิต้มสุย่างผมสิขั่วอ่าเขาเรียกว่าเครื่องสมุนไพรให้มันหอมหอมกว่าเดิมจึงเขาเอาน้ำใส่ลงไปนำอันนี้ก็เป็นร้านหน่อยเอ้ยบักขี้ดื้อ <laughs> ร้านนี้ขี้ดื้อคือกันได้เด็ก <laughs> ดื้อทั้งคู่เลยดื้อสองสองเลยอันนี้ก็อยากเขากล้องอีกคือเขาเห็นพี่เขาก็อยากเขาเออเต้นไอ้ยอยยยองหนูเอ้ยจักมันยังกันถ้าเบิ่งเด้อถ้าเบิ่งเด้อจังหวะจังหวะลุยจังหวะลุยนั่น <laughs> เสียเสียไปใส่ออกขึ้นมาอีกแล้วโอ้นึกว่าเสียไปใส่มีจังหวะลุยพอโต๊ะมันน้อยๆนะแลนไปแลนมากันตุ๊กเอายังเอายังใส่มานึงน่ะโอ้น้ำเดือดแล้วบาดนี่ว้ายขั้นตอนต่อไปครับน้ำเดือดเฮาก็จะเอาปลาที่เฮายองไว้นั่นแหละนะที่คั่นน้ำข้าวมันออกนะครับตักน้ำต้มใส่บัดนี้ใส่แล้วก็เทขึ้นนะครับใส่เทขึ้นจักสองสามเทียนะครับเด้อเพราะมันไก่สุกนะครับพอมันไก่สุกก็อ่าเอาไปคั่วอีกจักรอบนึงเบิ่งดูเบิ่งไข่เปิด โอ้ยใจค่อยใจหนึ่งข่อยก็อยากเอา เก็บไว้มกซะบ่ซะบ่ไข่หมู่นี่ มันก็สิแซ่บแท้เด้ <laughs> ไข่ป่ามันหูยเนาะโอ้โดนๆได้กินปลาไข่แล้วก็บ่ค่อยอยากกินมันดอกไข่มันแพร่พันธุ์เนาะแต่มันก็บ่แม่นปลาแม่น้ำเด้อปลาเขาเลี้ยงก็กินคือเก่าล่ะ <laughs> ทาฟองออกครับทาฟองออกทาฟองออกก็มาเบิ่งน้ำฟดฟดบัดนี้เฮ้ยเป็นไดเป็นไดเป็นไดเดือดฟดฟดแล้วเขาก็ปรุงแล้วก็ปรุงก็ทั่วไปครับมักเข้มก็ใส่เข้มครับมักนัวก็ใส่รสดีนะครับมักเข้มก็ใส่น้ำปลาลงไปจักหน่อยอีน้อยๆเอออยากโซ่อยากเป็นเซาเบซั่นอีน้อยๆเบนี่ <laughs> เบบี้เบบี้ชัก <laughs> จักเข้าเก๋าอีหยังกระดอกกระเดียได้ยิบยับยิบยับยิบยับอยู่นี่เนาะโอ้แซ่บบ่แซ่บบ่พอแซ่บบ่เอาซิมซิมเอาซิมซิมซิมยกโป้ยกโป้อีกคือเก่าบ่เด้อบ่ได้บ่ได้ซิมเทียสองเทียก็บ่แล้วเด้ <laughs> ซิมอยู่หั่นล่ะซิมเสร็จแต่เพิ่นบางเทียเพิ่นก็เอาไปให้ผู้นั้นผู้นี้ซิมว่าหนูปรุงเองหนูปรุงเองแต่บ่ได้ออกกล้องดอกหนูปรุงเองว่าซั่น <laughs> จักยิบจักหยอดจังซั่นนะบ่ดูเนาะ เฮ็ดก็เฮ็ดให้เบิ่งแค่ต้มนะครับลาบกดกล้องเลยมันบ่ติดแหม <laughs> บ่ได้เบิ่งลืมข้าวซะได้บุเสร็จแล้วบัดนี้ลาบเสร็จแต่ลาบเสร็จไอ้ตะต้มเว้าผิดบ่บ่ได้ลาบซ้ำโอ้ยข้าแต่ลืม <laughs> ข้าแต่ย่องอีน้อยๆก็ใส่ไอ้ไอ้ขึ้นช่ายลงไปนะครับผมกับพ่อนะครับผมมาครับมากินข้าวนำกัน